รัฐประหารสงครามระหว่างรัฐบาลกับชนกลุ่มน้อย การละเมิดสิทธิมนุษยชน เศรษฐกิจที่ผันผวนไม่แน่นอน และความอดอยากแร้นแค้น คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศเมียนมาครับ นับตั้งแต่วันที่กองทัพตัดสินใจทำการรัฐประหาร ชาวเมียนมาจำนวนมากกลายเป็นคนพลัดถิ่น บ้านเรือนถูกเผา หลายคนถูกจับกุมคุมขัง ทำให้ประชาชนจำต้องจากบ้านของตัวเอง แล้วก็หนีไปยังพื้นที่ต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นที่พื้นที่ชาวเมียนมาหนีสงครามมามากที่สุดก็คือประเทศไทยครับ ตอนนี้เรามีคนเมียนมาอยู่ในประเทศมากเท่าไหร่ ดูเหมือนว่านักธุรกิจเมียนมาหันมาลงทุนในไทยเพื่อตอบสนองความต้องการของชาวเมียนมาที่หนีสงครามมามากขึ้น แล้วไทยจะต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง ติดตามทั้งหมดได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ ผ่านมามากกว่า 3 ปีนะตั้งแต่การรัฐประหารสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมาเวลานี้ก็ยังคงร้อนระอุและก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆนะครับ เราได้พูดคุยกับอาจารย์ศิรดาเขมานิษฐาไทย จากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ตีกรอบเมียนมาในเวลานี้ไว้ 4 เรื่องใหญ่ครับ คือความรุนแรงด้านสิทธิมนุษยชนที่รัฐกระทำต่อประชาชน ความขัดแย้งกับกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำและการประกาศใช้กฎหมายรุนแรงที่ทั้งหมดเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออก การต่อสู้ระหว่างรัฐบาลกับชนกลุ่มน้อยที่กระจายตัวไปทั่วประเทศทำให้เส้นทางขนส่งทางการค้าหลายเส้นทางถูกปิดกั้น สินค้าอุปโภคบริโภคขาดแคลนและมีราคาพุ่งสูง อัตราความยากจนเพิ่มขึ้นเป็น 32.1% ซึ่งรัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหาโดยการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคให้เข้มงวดเพื่อต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อ แน่นอนครับว่ารายได้หลักของรัฐบาลเมียนมามาจากการจัดเก็บภาษี แต่ด้วยการที่ไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจรวมถึงการถูกนานาชาติคว่ำบาตรทำให้เมียนมาไม่สามารถใช้สกุลเงินของตัวเองแลกเปลี่ยนกับสกุลเงินอื่นๆได้นะครับ จนค่าเงินจาร์ดอ่อนค่าลงต่อเนื่อง รัฐบาลทหารพยายามหาทางแก้เกมด้วยการปรับกฎระเบียบทางการค้าอยู่ตลอดเวลาครับทั้งการควบคุมตลาดอสังหาริมทรัพย์เพื่อไม่ให้ชาวเมียนมาซื้อที่พักอาศัยในต่างประเทศ เนื่องจากก็พบตัวเลขครับว่าการซื้อคอนโดมิเนียมในไทยไตรมาสแรกของปีนี้ลูกค้าชาวเมียนมามาแรงเป็นอันดับ 2 มูลค่ารวมกว่า 2,000 ล้านบาทครับส่งผลให้รัฐบาลออกนโยบายป้องกันการโอนเงินออกไปต่างประเทศขณะที่การเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายทางเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนบ่อยครั้งเป็นส่วนสำคัญทำให้บริษัทและนักลงทุนต่างชาติขาดความเชื่อมั่นแล้วก็พากันถอนตัวออกจากเมียนมา รัฐบาลทหารเมียนมายังพยายามหาวิธีเพิ่มเงินสำรองระหว่างประเทศด้วยการให้ชาวเมียนมาที่อาศัยและก็ทำงานอยู่ในไทยต้องจ่ายภาษีเงินได้แบ่งรายได้1 ใน 4ส่งกลับเข้าประเทศผ่านธนาคารและหน่วยงานที่รัฐบาลทหารเมียนมาเป็นเจ้าของนะครับโดยจะต้องจ่ายภายในระยะเวลา3 เดือนก่อนยื่นคำร้องขอต่ออายุใบอนุญาตเพื่อให้ทำงานและอยู่ในประเทศไทยได้ ส่งผลกระทบครั้งใหญ่ต่อแรงงานเมียนมาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเลยครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจกฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็สร้างความรู้สึกขุ่นเคืองให้กับประชาชนเมียนมาจำนวนมากครับเพราะว่าระบุไว้ชัดเจนบังคับให้ชาวเมียนมาเพศชายตั้งแต่อายุ 18 ถึง 35 ปีผู้หญิงก็ตั้งแต่อายุ 18 ถึง 27 ปีต้องรับใช้ชาติเป็นเวลา 2 ปีแล้วก็เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกครับว่าในระหว่างที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังบังคับใช้แบบนี้ระยะเวลารับใช้ชาติอาจจะขยายเป็น 5 ปีและผู้ที่เพิกเฉยต่อหมายเรียกอาจจะได้รับโทษจำคุกสูงสุดเป็นเวลา 5 ปี
เราจะเห็นชนชั้นกลางที่เข้าร่วมทางการเมืองเนี่ยก็ต้องย้ายออกมาก่อนหนีภัยออกมาก่อนนะคะ ส่วนประชาชนที่เป็นอาจจะเป็นชาวบ้านทั่วไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้รับผลจากสงครามอย่างโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้รับผลกระทบก่อน ส่วนนักธุรกิจเราไม่พูดถึงทั้งหมดเนาะส่วนหนึ่งก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับกองทัพพม่าหรือระบอบทหารของเมียนมาเท่าที่ดูมาเนี่ยช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาจริงๆเขาใช้ชีวิตค่อนข้างมีความสะดวกสบายอยู่นะคะเพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในอาศัยอยู่ในเขตเมืองยังคงทำธุรกิจได้นะคะยังคงใช้รถยนต์แพงๆยังคงเดินทางด้วยเครื่องบินไปนู่นไปนี่มาได้นะคะชีวิตยังสะดวกสบายเพียงแต่ว่าเขาเองก็ต้องระมัดระวังว่าธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์ของเขาเนี่ยมันอาจจะถูกสั่นคลอนได้นะการฝากไว้ที่ธนาคารเมียนมาอาจจะมีปัญหาในระยะยาวได้นะคะเขาก็เลยจริงๆเริ่มมีการเคลื่อนย้ายทุนมาแบบค่อยๆนะคะตั้งแต่หลังรัฐประหารแล้วนะคะขณะตัวนักธุรกิจเองเนาะที่นับว่าเป็นชนชั้นนำทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มหาศาลนะคะจากสภาพเศรษฐกิจและการเมืองที่ผ่านมาทั้งหมดของเมียนมานะคะแต่เขาเองก็ได้รับผลกระทบเนาะเขาก็กลัวที่จะเสี่ยงต่อความไม่มั่นคงนะคะก็ค่อยๆทยอยนำทุนมาย้ายสินทรัพย์มานะคะ
จากนั้นเมื่อบ้านเรือนถูกทำลายสินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพงมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ตลอดเวลาประชาชนขาดเสรีภาพในการแสดงออกและมีชีวิตพวกเขาจึงจำเป็นต้องออกจากบ้านเกิดของตัวเองและประเทศที่พวกเขาเลือกหนีมาพักพิงอยู่มากที่สุดก็คือประเทศไทยครับ ข้อมูลจากคณะกรรมาธิการทหารระบุครับว่าหลังเกิดการรัฐประหารที่เมียนมาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 ถึงช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับประเทศเมียนมามีจำนวนผู้พลัดถิ่นมากกว่า 3,240,000 15,300 ราย และมีผู้อพยพมาในพื้นที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมากว่า 540,000 ราย ส่วนข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนนะครับ เปิดเผยให้เห็นว่ามีผู้อพยพชาวเมียนมาในไทยมากกว่า 1,900,000 คน และข้อมูลของไทยก็พบครับว่าแรงงานชาวเมียนมาประมาณ 2,380,000 คน หรือว่าคิดเป็น 75% ของแรงงานต่างชาติทั้งหมดที่ทำงานในประเทศไทย อาจารย์ศิรดามองนะครับว่าไม่แปลกที่แต่ละองค์กรสำรวจตัวเลขชาวเมียนมาที่อยู่ในไทยได้ไม่เท่ากันครับ บางแห่งประมาณการว่ามี 4-5 ล้านคน บางแห่งก็ตีว่าอาจจะมีมากกว่า 6 ล้านคน และเหตุผลที่ยังหาตัวเลขที่แท้จริงไม่ได้ เพราะว่าบางส่วนเข้ามาแบบไม่มีเอกสารทางการ หรือมีเอกสารแต่ก็ผิดประเภท ลักลอบเข้ามาเกิดการย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ รวมถึงชาวเมียนมาจำนวนมากที่ยังคงอยู่ในขั้นตอนรอลงทะเบียนเพื่อเป็นแรงงานถูกกฎหมาย ซึ่งตัวเลขที่ว่านี้นะครับมีจำนวนไม่น้อยที่เขาเริ่มลงทุนทำธุรกิจเพื่อขายสินค้าและบริการให้กับชาวเมียนมาที่หนีมาในไทยโดยเฉพาะเลยครับ ไซเราไมเจ้าของร้านอาหารมันดาเลฟู้ดเฮาส์เล่าให้เราฟังนะครับว่าเขาอยู่ไทยมากกว่า 11 ปีแล้วครับ เปิดร้านอาหารเมียนมาในกรุงเทพมา 6 ปี เขาติดตามสถานการณ์หลังเกิดรัฐประหารมาโดยตลอดครับ และก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เขายกตัวอย่างความยากลำบากในการใช้ชีวิตของชาวเมียนมาที่น่าสนใจครับ โดยเปรียบเทียบง่ายๆว่าหลังรัฐประหารไม่ว่าคุณจะมีเงินในบัญชีธนาคารกี่ล้านก็ตาม ถ้ารัฐบาลเผด็จการออกกฎหมายให้กดเงินได้เพียงวันละ 3-5,000 บาท คุณก็กดได้วันละแค่นั้นแหละครับ ไม่สามารถนำเงินของตัวเองออกมาใช้ได้ตามต้องการ หรือว่าจะต้องจ่ายสินบนราคาแพงให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์กดเงินของตัวเองออกมามากกว่าที่รัฐกำหนด หรือว่าเรื่องกฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารที่มันก็ไปสร้างช่องว่างในการคอร์รัปชันครั้งใหญ่ครับ ใครไม่อยากเป็นทหารก็ต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ ประชาชนทั่วไปที่หาเช้ากินค่ำและไม่มีทางเลือก ก็จะถูกส่งไปรบแนวหน้า แล้วเสียชีวิตในสนามรบกันเป็นจำนวนมาก หลายคนจึงเลือกหนีมาที่ประเทศไทยครับ
จะมีคนหน้าใหม่เยอะขึ้นนะครับ ก็มันมีแต่ลูกค้าประจำที่อยู่ไทยอยู่แล้ว ที่เขาทำงานในไทยมานานแล้วพูดไทยได้อะไรได้ แล้วหลังๆก็จะมีกลุ่มที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ที่เขามาเพิ่งมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ บางคนมาเรียนภาษาไทยบ้าง บางคนมาแบบมาหางานบ้าง ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็มาพบปะกันในร้านพวกเรา แถวประตูน้ำเราก็มี 4-5 ร้านที่เพิ่งเปิดมา ในภายในปี 2 ปีนี้ครับ ผมก็เห็นว่าตลาดคนพม่าในไทยมันก็เยอะมากตามที่แจ้งไป 4-5 ล้านคน กับร้านที่เรามีปัจจุบันก็ไม่ถึงหลักสิบอย่างนี้ก็ มันก็ยังรองรับกันอยู่ แต่ที่เขาต้องมาเปิดธุรกิจย้ายธุรกิจมาฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งโน้นเขาลงทุนไม่ได้แล้ว แล้วคนจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็เขาต้องหารายได้ให้กับครอบครัว เขาก็เลยเปิดร้านกันอย่างนี้ครับ ผมเห็นว่า เขาก็จะ ขายให้กับคนพม่าด้วยกัน ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้แย่งรายได้ของคนที่ค้าขายอยู่ปัจจุบันอยู่แล้ว ที่เขามาเปิดร้านมันก็จะมีแง่ดีที่ว่าเขาต้องซื้อวัตถุดิบจากตลาดของคนไทย ซึ่งเจ้าของแผงก็จะเป็นคนไทยหมด การจ่ายภาษีเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็จะต้องเกิดขึ้น เอารายได้เข้าประเทศ แล้วก็การจ้างงานก็อาจจะเกิดขึ้นบ้างครับ
ในแง่ผลกระทบต่อสังคมไทยอาจารย์ศิรดาแบ่งปันมุมมองกับเราครับว่าการเติบโตของบรรดาร้านอาหารและร้านค้าเมียนมา อาจจะสร้างผลประโยชน์ให้กับห่วงโซ่อุปทานไทยและก็เพิ่มรายได้ทางภาษีให้กับรัฐบาลได้พอสมควร การทำรัฐประหารจนนำไปสู่ความขัดแย้งและสงครามในเมียนมาไม่ได้มีแค่ตัวเลขคนและก็ธุรกิจเมียนมาในไทยที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังรวมถึงตัวเลขยาเสพติดและอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆอีกด้วย สำนักข่าวไทย PBS รายงานครับว่าเมื่อดูตัวเลขเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2023 จะพบจำนวนยาบ้าที่ไทยตรวจยึดเพิ่มขึ้น 146.24% ครับยาไอซ์เพิ่มขึ้น 47% ขณะที่การผลิตฝิ่นคาดว่าเกิน 1,000 ล้านตันในปี 2023 ถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2001 นะครับจนสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งระบุไว้ครับว่าไทยกลายเป็นฐานลักลอบขนยาแห่งใหญ่ในอาเซียนเป็นเพราะผลกระทบจากสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาที่ทำให้หลายฝ่ายต้องเร่งผลิตยาเสพติดเพื่อหาเงินมาซื้ออาวุธพัฒนาพื้นที่หล่อเลี้ยงกำลังคน
การผลิตยาเสพติดเนาะหลังรัฐประหารปุ๊บพุ่งขึ้นเลยการปลูกฝิ่นเพิ่มมากขึ้นนะคะการผลิตยาบ้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วไทยเราเป็นทางผ่านที่สำคัญมากๆมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ส่งออกนะไปยังประเทศไต้หวันออสเตรเลียไปประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะขบวนการยาเสพติดก็เป็นขบวนการที่ใหญ่เราเป็นขบวนการข้ามชาติเนาะก็ไม่ใช่แค่คนในฝั่งของเมียนมาไม่ใช่แค่กลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยนะคะมันมีไทยด้วยนะคนในไทยด้วยที่เกี่ยวข้องนะคะถ้าประเทศเมียนมาไม่สงบอย่างแท้จริงเนี่ยมันก็ปัญหานี้มันก็แก้ไขได้ยากนะคือเราคงไม่สามารถจะโทษชนกลุ่มน้อยแล้วก็จบมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่ารากของมันมันมีมากกว่านั้นไปอีกก็คือเรื่องของปัญหาทางการเมืองที่มันสะสมมานานแล้วก็ไม่เคยที่จะแก้ไขมาก่อนในรากของปัญหานี้นะคะยาเสพติดที่เป็นความปั่นป่วนที่ประเทศไทยเราอีกอันนึงที่จัดการยากยิ่งกว่ายาเสพติดอีกก็คือสแกมเมอร์นะคะ scam center ที่มันพุ่งสูงขึ้นก็เพราะหลังจากรัฐประหารเนี่ยเกิดความกระสับกระส่ายทางการเมืองและก็เรื่องของการหาทุนเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะของกลุ่มต่างๆทำให้การจัดการสแกมเมอร์นะคะ scam center เนี่ยมันยากยิ่งขึ้นนะคะ
อาจารย์ศิรดาแสดงความเห็นครับว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันทางการทูตครับหรือว่านโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เธอมองว่าเรายังไม่มีความชัดเจนว่าจะทำอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเมียนมาทั้งที่ไทยถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงต่อปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่อยู่ในสภาวะสงครามของประเทศเพื่อนบ้านครับ
เรื่องของการจัดการคนในส่วนของจุดยืนทางการทูตเนี่ยเรายังไม่ได้ชัดเจนว่าจะเอาอย่างไรเราแค่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการคือสันติภาพในเมียนมาแต่สันติภาพรูปแบบไหนล่ะแล้วเราจะอยู่จุดไหนเรามีอำนาจการต่อรองแค่ไหนเราจะสามารถสร้างบทบาทของตัวเองได้แค่ไหนตรงนี้เหมือนไทยเรายังไม่ชัดเจนว่าอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงที่มันมากกว่าแค่ว่าเอ้ยเราต้องการสันติภาพของเขาเพื่อเราจะได้สงบด้วยนะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องรับผลกระทบเนี่ยก็เป็นประเด็นเนาะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ที่ทุกๆหน่วยงานของรัฐไทยไม่ใช่แค่ตัวรัฐบาลเนาะหน่วยงานความมั่นคงนะคะกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะที่ควรจะต้องหา นโยบายร่วมกันอะตรงนี้มันยังไม่เจอตรงนั้นนะเหมือนทุกๆวันนี้ก็จะเป็นแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์คาพยพของระบบราชการไทยเนี่ยก็ต่างคนต่างทำในส่วนของตนเองนะคะบทบาทของไทยที่จะเป็นเชิงรุกมันจะเป็นยังไงมันจะมีไหมแล้วก็จริงๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยด้วยที่ทำให้เราอาจจะมองโฟกัสเนาะในประเทศของเราเรายังไม่นิ่งเลยทำให้ผลกระทบต่อการวางตัว ในเรื่องของนโยบายต่างประเทศด้วยอะค่ะ
ส่วนคุณไซแสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่แปลกใจที่คนไทยจำนวนมากรู้สึกไม่ดีต่อชาวเมียนมาที่เข้ามาแล้วก็รวมตัวกันเป็นชุมชนที่ขยายจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เขายืนยันครับว่าชาวเมียนมาจำนวนมากที่พลัดถิ่นมาก็รอวันที่จะได้กลับบ้านอีกครั้งอยู่เหมือนกันครับ
ทุกคนก็รอฟังข่าวทุกๆวันทุกๆเช้าว่าทางกลุ่มต่อต้าน ยึดไปได้กี่เมืองและกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็รอวันเวลากลับบ้านกันอยู่ ว่าเมื่อไหร่แต่เราจะได้กลับ แต่ก็ไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดหรอกว่ามันจะจบลงวันไหนอะไรยังไง
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ KEY MESSAGES แลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหารายการของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ